วันนี้นะคะเราก็มีแขกรับเชิญก็คือ
ดี
น้องของเราอีกแล้วนะคะก็
รู้เปล่าว่าเราจะเอาทากุชิมาทำเป็นแพ็กเก
เราก็จะมา สอนทำแพ็กเก
จ เย้
จสกุชชี่นะคะ นี่แบบนี้เล้ยที่เราบอกว่าเราจะสอนทำนะ
เป็นแบบนี
แต่ว่าเราจะไม่ทำมัชเมลโล่แล้วนะคะ เพราะว่าแบบยังไงอะ
ใช่
ค่ะโอเคก็เปลี่ยนมุมใหม่แล้วนะ
อุปกรณ์ก็
ใกล้ๆโต๊ะที่เราถ่ายรีวิวบ่อยๆ
โอ้ ก็อุปกรณ์ก็มี
นี่เลยนะคะ
ปากกาลบกระดาษแล้วเขียนลบออกไม่ได้นะคะ แล้วก็มีปากกา
ก้า
มีสกอตเทป มีขนม
โอ้
แฮมเบอร์เกอร์ มีซาลาเปา
ซาลาเปาอันนี้คือเราจะใช้นะคะ ใช้เป็นทำแพ็กเกจนะโอ้เราอาจจะเลื่อนเยอะไปนิดนึงนะ
มี ถุ
จะเป็นลายเส้นของเขานะคะ
งแบบนี้นะคะถุง
ก่อนนี้เป็นแฮมเบอร์เกอร์ไม่แท้
แล้วก็
สโล
มีนี่นะคะ เป็นถุงแบบนี้นะ
อันนี้ซื้อจากร้าน Hello Kitty อันนี้ซื้อจากร้านอะไรอะ
ถึงไม่เหมือนกันนะคะ
จำไม่ได้
ราชวา
ไม่ใช่ชวาแต่ไม่ชวา
นี่นะคะ
แต่กรรไกร
เป็นกรรไกร กระดาษเอาไว้ปิดหน้า
กระดาษค่ะ แล้วก็มีสกอตเทปรีวิวไปแล้ว
เฮ้ ลาเล่น
เคก็คือมันอาจจะแบบหมุนหมุนไปหมุนมาเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะเพราะมันคือเก้าอี้หมุนืนะคะ
เพราะว่ามันคือโต๊ะเล อน
เราวางกล้องตรงเก้าอี้หมุนนะแล้วก็จะเขียนเริ่มจากอันนี้กันก่อนเลยนะ
ระวังกล้องตก
เขียนคำนะคะ
ขอเขียนหน่อย
คือโต๊ะมันเลื่อนเยอะมากเลย ถ้าเป็นชิ้นใหญ่หน่อยนะ ก็จะทำเป็นอันนี้นะคะถูกแบบนี้แต่ว่าถามว่าตรงนี้ทำยังไง
มีกระดาษลงด้วย
เดี๋ยวเราก็จะมาสอนทำทีหลังนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเขียนกันเลย
ขอเขียน
ไม่ใช่เขียนตรงนี้
กระดาษลม
เราจะใช้ปากกานะคะ เขียนตามใจชอบเลย อย่างแรกเดี๋ยวเราทำอันนี้กันก่อนเลยดีกว่า
อยากโต๊ะให้
ซาลาเปานะ เดี๋ยวเราให้ดูแท็กนะคะ เป็นแท็กนะ เราก็เคยรีวิวไปแล้วตอนแพ็กเกจมันหายแล้วนะ ตอนนี้นะ แล้วก็ ตัดก่อนนะ วัดขนาดไซส์นะคะ แล้วก็ตัดตรงหัวนี้เข้าไป
ให้เท่ากัน
ตัดไปเลยนะ เดี๋ยวเราจะตัด
เท่าไซส์
เอาประมาณนี้นะคะ กะประมาณนี้ ก็ตัดไปเลยนะคะ
ถูกไหมค่ะ
ตัดอาจจะเท่ากันไม่เท่ากันเราก็แบบยังไงอะ ก็กะกะเอาแล้วกันนะ ถ้าแบบ
เพราะว่าเราไม่รู้ปริมาณ
ตัดไม่เท่ากันก็ไม่เป็นไรหรอก หมายถึงตัดตรงนี้แบบอยากหมายถึงตัดตรงนี้นะ มันหัวมันไม่เรียบเสมอก็ไม่เป็นไร นะคะ นี่
ว้าว ใช้งานต่อได้ค่ะ
นี่
ตะเลมันขาดและใช้ไม่ได้แล้ว
ได้แล้วนะคะประมาณนี้ ก็ใส่เข้าไปด้านในเห็นไหมเราก็ได้ถุงยาวแล้ว นะคะ คือเราก็ตัดไม่ค่อยเรียบนะข้างบนนะไม่เป็นไรต้องพับแบบนี้
ใส่
เนาะโอเค ก็ <laughs> เดี๋ยวเราไปเริ่มเขียนกันเลยดีกว่า
เลยนะคะ
นี่เราขอวัดขนาดก่อนนะว่าใช่หรือเปล่า เพราะขนาดนั้นเราก็แค่เอาวางทับนะคะ ไม่ได้ไอ้นี่ใส่ลงไปจริงๆโอเคได้พอดีเลย
พอดีเลย
นี่เลย นุ่มเซา ก็เราก็เขียนชื่อของตัวนั้นเลยนะคะ เพื่อนๆก็จะเขียนว่าอะไรก็ไม่รู้นะ
โอ้
แต่เราก็จะเขียนแบบนั้นนะคะ ก็จะเขียนว่าซาลาเปา
แบนชวา
มันจู
มันจู
จะเน้นคำว่ารุ่นเก่านะคะ เพราะว่ามันเป็นรุ่นเก่า
รุ่นเก่า รุ่นเก่า
รุ่นเก่า
รุ่นเก่า
รุ่นเก่า โอ้ย รุ่นเก่านะเน้นเลยนะคะ รุ่นเก่า
ขอ
คืออันนี้จะเขียนตัวเล็กตัวใหญ่ก็ได้นะ เพราะถุงมันใหญ่ เราจะเขียนตัวเท่านี้นะคะ
รุ่นเก่า
กลางๆนะ
นี่นะ
นี่นะคะซาลาเปามันจู
ต้นมัน เก่า รุ่นเก่าของชวา
รุ่นเก่าของชวา แล้วก็เขียนอะไรให้เราเขียนนะคะ
รุ่นเก่า แต่ก็เดี๋ยวเรียนไปถึงร้านเลย
Do not eat อันนี้ก็จะเขียนเหมือนถั่วเลยนะ ต้องคำว่า do not eat นะคะ แล้วก็ product blind นะคะ อันเนาะโอเค นี่นะคะ ต่อไปเราก็จะแบบอาจจะพรีเซนเตอร์วาดรูปอะไรอย่างนี้เนาะ ก็แล้วแต่เลยนะคะ
เอาหน้าเป็นแบบนี้แล้วเหรอเป็นหน้าลิงเลย
ก็วาดรูปไม่สวยนะ
นาฬิกา
วาดรูปไม่สวย คือจริงกระจิกกระใจจริงคือเราจะวาดรูปซาลาเปาใช่ป่ะแต่มันกลายเป็นรูปอะไรก็ไม่รู้
<laughs> เป็นนาฬิกา เราเปเขาไม่ได้วาดอย่างนั้น
ช่างมันเถอะค่ะตอนนี้นะคะ เราไม่สนใจอะไรเลยทั้งสิ้น <laughs> อันนี้คือเราไม่เอาแล้วนะ
อุนจิใช่ไหม
เพราะว่าเหมือนไม่เหมือนเลย ก็โอเค เดี๋ยวเรามาตัดกันเลยดีกว่า ถ้าเพื่อนๆไม่อยากจะใหญ่เกินมันก็คือก็ต้องตัดให้มันแบบเหลือแต่แค่คำนะ คือตัดแบบเล็มกระดาษสีขาวๆที่มันมีเยอะๆออกไปนะคะ ก็ทำให้มันน้อยลงนะตัวกระดาษ เราก็อยากให้มันได้อย่างนั้นนะ เพราะว่า อันอีตัวนั้นที่เราทำไปนะคะ มันใหญ่เกิน คำมันใหญ่เกินนะ เราก็จะตัดเหลือเท่านี้นะคะ
เอียงไปแล้ว มองไม่เห็นเราเลย
ก็ ตัดไปเรื่อยๆเลยนะคะ เราขอไปตัด เราก็จะบอกว่าตรงนี้นะคะ product by เราก็จะเดี๋ยวเราจะให้ดูคำนะ product by นะคะ product by อันเราก็จะวงเล็บไว้นะคะว่าแพ็กเกจเพราะเราทำแพ็กเกจนะ โอเค แล้วก็ซาลาเปามันจุรุ่นเก่านะคะของชวา ก็มีชวาตรงนี้ก็เขียนว่า do not eat นี่เลยนะคะ แล้วก็จะใช้อันนี้นะในการวาดลวดลายซาลาเปาเรียงอย่างนี้นะคะคลิกก็เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลย แล้วก็ดึงสกอตเทปนะคะ ให้ยาวกว่าคำของเรานะ แต่ว่ายาวกว่านิดนึงพอนะคะ ไม่ต้องเยอะมากเลยนะ นี่ก็เอาคำว่า do not eat กันเลยนะคะ แล้วก็แปะไปเลย แปะแบบนี้เลยนะ ให้ตัวอักษรมันอยู่ด้านหน้าตรงที่เราจะแบบแปะนะ แบบประมาณอย่างนี้นะคะ แต่ว่าอย่างนี้คือเราแปะตรงนี้สั้นเกินไปเราก็จะเติมนิดนึงนะ ก็คือดึงสกอตเทปออกมาแล้วก็แปะซับ แปะนี่นะ ไม่ใช่แปะทับ แปะไปต่อข้างๆแบบนี้นะคะ นี่แปะต่อข้างๆ ก็จะได้แล้วนะ แล้วก็แปะตามจุดที่เราแบบอยากให้มันมีเลยนะคะ แล้วก็จะแปะไว้ด้านล่าง ตรงนี้แล้วก็จะเอาระหว่างแปะนะคะเราจะเอาซาลาเปาออกมาก่อน จะเป็นแบบนี้ดูนะเดี๋ยวขอไปแปะให้เสร็จก่อนเลยนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนี่ เราจะใส่ให้เลยดูเลยนะ เพื่อความไม่งงนะคะ ใช้ปากกาตกแต่งเรียบร้อยนะใช้ปากกานี้ตกแต่งนะคะ จะได้คำจะได้ไม่สับสนนะ เดี๋ยวก็แปะกันเลย แปะปิดด้านหลัง คือมันก็จะแบบยาวแบบนี้เลยนะ เหมือนถุงแบบใส่อะไรสักอย่าง แพ็กเกจคือมันยาวใหญ่มาก ก็เดี๋ยวเรา ก็จะเก็บตรงที่มันยาวๆตรงนี้เข้าไปนะ แบบนี้เลย แล้วก็พับไปเลยนะคะ พับไปที่ด้านหลังแล้วก็แปะเลย ใช้สกอตเทปแปะเลยนะคะ แล้วขอไปแปะก่อน ได้แล้วนะคะ คือเราก็งอข้างๆไปมันก็จะได้มีลักษณะอย่างนี้นะ อาจจะไม่เนียนนะคะ ได้แล้ว ก็คือคำของเราทั้งหมดเลยนะ ว้าว น่ารักค่ะ แบบนี้นะคะก็ทำเหมือนกันเลยนะ อีกอันหนึ่งก็เดี๋ยวเราทำให้ดู แต่ว่าอีกอันนึงจะใช้เป็นแพ็กเกจเป็นตัวอย่างนี้นะคะ อย่างนี้เราก็ไม่ต้องตัดเองด้วยนะ เป็นตัวนี้นะคะ ก็ เราใส่กันเลยดีกว่า นี่ นะคะนุ่มสโล ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มเขียนคำกันเลยนี่ได้แล้วนะคะ ก็เขียนว่า บีพรินซี่ก็บีบแล้วนี่แล้วก็เขียนว่า แฮมเบอร์เกอร์ว้าว คือที่จริงมีหน้ายิ้มตรงนี้ มันขาด แล้วเราเขียนคำว่ายิ้มลืมไม้โท เขียนว่าหน้า ยิ้มลืมไม้โทเป็นยิ้ม
อัน
ก็เลยฉีกออกนะ ก็ นี่ค่ะ ก็ว้าว เขียนคำว่าว้าวเพิ่มนะ ก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่นะคะ
แฮมเบอร์เกอ ร์
แล้วก็เขียนด้านหลังว่า คืออันนี้อาจจะไม่ค่อยแบบไม่ค่อยสวยอะไรอย่างเงี้ย คือเราทำอาจจะไม่ค่อยสวยอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ด้านหลังก็เขียนว่า product by อันอัน อันอัน ช่อง บุสบุสบ้านะคะ I bloom do not eat นะคะ ก็ อันนี้ก็แล้วแต่เลยนะ ตามจินตนาการของเราเลยนะคะ นี่ก็ชวานะ นุ่มสโลน่ารัก มุ้งมิ้งฟุ้งฟริ้งไหมล่ะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย